สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพจทุกๆท่าน พบกับลุง คอฟฟี่สเตชัน หวยเด็ด อาจารย์ดัง นะครับ ก่อนดู ก็โปรด ดูคำเตือนด้วยนะครับ โปรดใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณ เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะ รายได้พัฒนาสังคม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม ไม่สนับสนุนการพนันทุกๆชนิดนะครับ ชอบ ก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับตัวเลข ครับเรามาดูกันเลยครับผม เอ่อมาดูอาจารย์ท่านนี้ครับ เห็นไหมครับผม หนุ่มหวยล็อก ข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับอาจารย์ท่านนี้ท่านให้เข้ามาแล้วห้างวดติดต่อกัน มาดูงวดนี้เลยครับ ว่าท่านให้อะไรครับผม ท่านวางไว้สองตัวหนึ่งกับแปดชุดสามตัว สองหนึ่งศูนย์ สองแปดศูนย์และชุดสองตัวบนหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างแปดศูนย์แปดสามแปด ห้าแปดหกนี่เน้นหน่อยนะครับ แปดเจ็ด แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับสำหรับอาจารย์ท่านนี้ ครับผมหนุ่มหวยล็อกข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ ดูมาดู คลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวนะครับผม สำหรับวันนี้ เรามา พูดเรื่อง ลุงพลป้าแตนสักหน่อยนะครับเพราะ แกกำลังดังมากๆและงวดที่แล้วบ้านเลขที่แกก็ เจ็ดสิบเก้าหมู่สองก็เข้าไปเก้าเจ็ดล่างเต็มๆนะครับ มาตามต่องวดสิบหกกุมภาพันธ์ หกสี่ อย่าลืมนะครับเลขที่บ้านก็ยังเป็นเลขที่ดัง เหมือนลุงพลแกนะครับดังอยู่ตอนนี้นะครับ เออเจ็ดสิบเก้าหมู่สอง จับสามตัว เจ็ดเก้าสอง สองตัวเก้าสอง เจ็ดสองและระวังเก้านะครับจะกลับหัวเป็นหก ก็วางไว้เจ็ดหก ระวังครับบนล่างกลับตัวด้วย เพราะ เลขชุดนี้ เป็นเลขชุดที่ อั้นเมื่อชุดที่แล้ว งวด สิบหกกุมภาไม่แน่อาจจะกลับ อาจจะมาก็ได้นะครับผม และมาตามต่อเออลุงพลกับป้าแตนนะครับยังไม่หมด เออ และ อีกตัวเลขหนึ่งชุด ที่ ลุงพล ลุงพลฝันว่าไปนอนที่โดม เจ้าแม่โสระพีและฝันว่าเจ้าแม่ให้เลข จำได้ไหมครับ สามตัวหกห้าหนึ่งนะครับระวัง หนึ่งหกห้า กับตัวสองตัวห้าหนึ่งหนึ่งหกห้าหก กับตัวด้วยนะครับ และ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งหกห้าหก งวดนี้ก็ดังนะครับอย่าลืมนะครับ เป็นวัน วาเลนไทน์ ตัวเลขที่ดังสุด หนึ่งสี่กับตรุษจีนหนึ่งสองเพราะฉะนั้น ตัวเลขข้างเคียง หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งห้าหกหกห้า น่าจะเป็นเลขที่รับไว้พิจารณานะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ งวดวันอังคารที่สิบหกกุมภาพันธ์ ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ และ โปรดติดตาม คลิปต่อไป ชอบ ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แต่ที่แน่ๆกดติดตาม ให้ลุงคอฟฟี่สเตชันพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ